ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้นายฮ้อยเเม่งพามาซื้องัวคือเก่าครับผม แต่ว่ามื้อนี้นายฮ้อยเเม่งสิพามาเบิ่งงัวแม่ลูกบรามันครับ ลูกมีทั้งลูกเลือดร้อยเพิ่นครับ แต่ที่ว่าเพิ่นสิขายแม่ลูกตัวนี้ครับ ที่แนมเห็นอยู่เนี่ยครับ เนี่ยแม่ลูก ลูกตัวผู้สีแดงๆ ตัวนี้เป็นงัวแม่คอกเพิ่นก็ได้ลูกหลายตัวแล้วครับเนี่ย เพิ่นว่าสิคัดออกแหน่ ลูกมันอีกตัวหนึ่งบ่แม่นตัวนี้เด้อครับนะ ลูกมันอยู่ในกับแม่มันนั่นนะครับ ลูกมันนะ เป็นลูกบรามันครับ แม่เฒ่าใหญ่ครับ เดี๋ยวนายฮ้อยเเม่งบอกคะแนนบอกแต้มไปเลยครับเนี่ย แม่นี่ลูกตัวผู้นี่ครับ 33 แต้ม 13 คะแนนครับพี่น้องเนี่ย ออกจากหน้าคอกเพิ่นเด้อ ว่ามาเบิ่งราคาตอนนี้เป็นจั่งใส ลองเบิ่งกันครับพี่น้อง เดี๋ยวนายฮ้อยเเม่งไปจับคอกใดก็ที่บอกทุกคอกครับ เนี่ยลูกมันนะครับเนี่ย เพิ่นผสมลูกหลอดไว้ครับเนี่ย ลูกมันตัวผู้ได้ประมาณจัก 2 เดือนประมาณนี้แหละครับ เดือนกว่าๆ 2 เดือนน่าสิได้อยู่ดอก บ่ผอมหรอกครับพี่น้องเนี่ย แม่ลูกสวยๆ เนี่ยครับเนี่ย 33 แต้มครับ 33 คะแนน ออกจากหน้าคอกเพิ่นเด้อครับเนี่ย พอฟังอยู่ครับ เพิ่นก็แบ่งให้ไปกินได้จักหน่อยอยู่ดอก ใกล้ๆ เนี่ยนะครับ เนี่ยไปจักหน่อย แม่มันจากที่อายุหลายแน่ ลูกก็ประมาณจัก 4-5 ตัวแล้วครับเนี่ย เสร็จจากคอกพุ้นก็มาเบิ่งอีกคอกนี้ครับ นายฮ้อยเเม่งผ่านมาพอดีก็เลยคุยเห็นอีเหล่ก็เลยถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นมีงัวท้องตัวหนึ่งเนี่ยครับ เนี่ยตัวเนี่ย ขอแบ่งเพิ่นมาครับ ตัวนี้ 18 แต้ม 18 คะแนนครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ มีคนถามมาว่านายฮ้อยเเม่งบอกไอ้ราคาหน้าคอกดูมันเป็นราคา มันไปฮอดจั่งใสแล้ว ความสูงแม่เล่มาหั่นก็ได้ประมาณ 140 กว่าอยู่แล้วครับนะ นี่ก็มาเบิ่งอีกคอกหนึ่งครับ งัวฝูงเพิ่นปล่อยฮอดหน้าแล้งแล้วครับเนี่ย ยังบ่ได้ลงฟางเลย ลงเฟียงลงฟางเพิ่นว่าดี ปล่อยงัวออกว่าตัวนี้มันพาหมูย่างว่าซั่น เวลาปล่อยออกไปทางนอกก็ได้ เพิ่นก็จะเอาตังค์ไปซื้อเฟียงก่อนมาลงพร้อม งัวเพิ่นประมาณ 70 กว่าตัวครับเนี่ย 70 ตก 80 ตัวพุ้นล่ะ กำลังลงไปเบิ่ง เพิ่นปล่อยออกมาแล้วครับ มันได้สายแน่ นายฮ้อยเเม่งก็ไปฮอดบ้านเพิ่นประมาณจัก 4 โมงกว่าๆเนี่ยครับ 4 โมงเช้านี่ล่ะ กำลังคุยกับเจ้าของเพิ่นอยู่ ให้มันออกมาเล็มต่อเฟียงต่อหยังครับ สิเห็นขี้ดินแล้วล่ะ เพิ่นก็สิเอาเฟียงลงให้มันกินจักหน่อยว่าซั่น กำลังคุยกันครับ เพิ่นว่าสิขายจักโต เนี่ยคุยกันเสร็จแล้วครับเนี่ย ก็เลยเพิ่นว่าสิขายแม่นาง ก็เลยขอซื้อตัวผู้เพิ่นนำตัวหนึ่ง เดี๋ยวตอนขึ้นรถนายฮ้อยเเม่งสิมาบอกครับว่า แม่นางใหญ่เพิ่นว่าทับแล้ว ราคาจักแต้มจักคะแนน แล้วก็เบิ่งตัวผู้พร้อมครับ เบิ่งงัวผู้กำลังหย่านมพร้อม เพิ่นว่าอยากเห็นว่าราคามันไปถึงใดฮอดใดแล้ว เปรียบเทียบกันเบิ่งครับพี่น้อง ราคาหน้าคอกครับ นายฮ้อยเเม่งก็ไปบวกกันหน่อยๆครับ บวกกันบ่หลายดอก คันมาซื้อเองฮอดหน้าคอกก็บ่มีค่ารถค่าลาไปก็จะแบ่งกันไปครับ คอกอยู่เทิงเนินนะครับเนี่ย ก็ถอยรถลงไปใส่ทางพุ้นล่ะ ใกล้ๆคอกพุ้นล่ะ เดี๋ยวเอารถลงไปต่ำๆจักหน่อย สิได้ขึ้นง่ายๆ ขี้งัวกองจนพูนนะครับพี่น้องนะ กอกขี้งัว เพิ่นว่าก็ดีกว่าอยู่ซื่อๆ กอกขี้งัวไว้ให้คนมาซื้อไปใส่ไร่ใส่นาใส่ผักอิหยังพร้อม นี่ครับเจ้าของเพิ่นเนี่ย ผมยาวๆนะครับ ผู้ชายนะครับ บ่แม่นผู้หญิง เคยมาซื้ออยู่เพิ่นอยู่ประจำนะครับเนี่ย แต่ก่อนนะเพิ่นเป็นหมอฟาร์มไก่อยู่นะครับนะ คนทางอีสานบ้านเฮาพุ้นล่ะครับ คนทางร้อยเอ็ดว่าซั่น เพิ่นว่ามาอยู่เนี่ย เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่ฟาร์มไก่ เป็นหมอฟาร์มไก่ บัดนี้ก็เลยได้ลูกได้เมียก็เลยออกมาหันมาตั้งฝูงงัว มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากับบ้านเมียครับเนี่ย มาเลี้ยงงัว งัวเพิ่นหลายครับเนี่ย 70 กว่าตัว ตก 80 พุ้นล่ะครับเนี่ย คุยง่ายครับ ซอยดึงพร้อม หมอก็คุยบ่ยากหรอกครับเนี่ย ก็พอสมน้ำสมเนื้อกันแล้วครับพี่น้องเนี่ย ตัวเนี่ย มันเป็นงัวสีสูงร้อยๆจักหน่อย ลูกกระทบของเพิ่นฮ้องครับ ตัวบางหันก็ตกลงกับเพิ่น 14 แต้ม 14 คะแนนครับ ตัวบางหันก็ได้ คันอ้วนมันก็สิใหญ่คักกว่านี้อยู่ดอก แต่งัวเพิ่นมันหลายตัว กินพอสำเลาโต 14 แต้ม 14 คะแนน โตขึ้นไปบางหันนะ นี่นายฮ้อยเเม่งขอซื้อตัวผู้เพิ่นติดมาจักโตหนึ่ง เอาไปรวมส่ง เพิ่นอยากเลี้ยงงัวตัวผู้ว่าซั่น รวมงัวจักตัวผู้จัก 10 กว่าโต 20 โตว่าซั่น เพิ่นสิเอาไปเลี้ยงไฮ่นาเพิ่นนั่นล่ะ สิเลี้ยงแต่ตัวผู้ว่าซั่น เพิ่นสั่งมาก็เลยนายฮ้อยเเม่งก็ขอซื้อหมอเพิ่นอีกตัวหนึ่ง เนี่ยตัวด่างๆนะครับ กำลังแล่นอยู่เนี่ย ตัวนี้เพิ่นแบ่งให้มาเด้อครับ เพิ่นก็ว่าสิเอา 10 กว่าคะแนนพุ้นล่ะ ก็เห็นซื้อไปอีกตัวหนึ่ง เพิ่นก็เลยเอาแค่ 10 คะแนน เพิ่นสิเอา 11 คะแนนว่าซั่น นายฮ้อยเเม่งก็ขอซื้อเพิ่นมา 10 คะแนน เอ้า เข้าแล้วก็หลุดอีก ช่างตัดผมบ่ได้กินเงินเพิ่นมาง่ายดอกครับเนี่ย รวบๆ ไปเวลาหั่นก็สิตัดก็ให้เมียเพิ่นกิบๆ ปลายออกว่าซั่น แนวเพิ่นมักจั่งซี้เนาะ บ่ว่ากันเนาะ ผู้ใดมักตัดก็ตัด ผู้ใดบ่อยากตัดก็แล้วไปครับ แล้วแต่ผู้มัก ประสบความสำเร็จอยู่แล้วครับหมอ มาเฮ็ดงานเป็นหมออยู่ฟาร์มไก่ปานนี้ เพิ่นก็ได้ลูกได้เมียมาขยับขยาย มาเลี้ยงงัวตั้งฝูงงัวได้ 70-80 ตัวก็บ่แม่นเล่นๆ แล้วครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพร้อม นี่บ้านเฝ้าคอกงัวเพิ่นนะครับเนี่ย อยู่ทางในเพิ่นก็มีอีกหลังหนึ่งว่าซั่น อยู่ทางในหมู่บ้านพุ้นน่ะ อันนี้เพิ่นเอามาไว้นอนเฝ้าคอกงัวเพิ่น เดี๋ยวขยับเชือกใหม่ครับพี่น้อง มันเข้าขา มันนอนลงก็เอาเชือกออกจากขาแล้วก็ดึงมันขึ้น อยากขยับบักน้อยนะครับ ตัวผู้อายุดีๆ เนี่ย เมื่อก่อนก็อยู่ประมาณ 8 แต้ม 8 คะแนนเท่านั้นล่ะ คันไอ้บ่ค่อยอ้วนปานนี้ สำเลาจั่งซี้ครับ เมื่อก่อนซื้อกันนะ อยู่ราคานี่นะครับ อยู่ประมาณ 8 แต้ม 8 คะแนนนะครับ ก็ได้งัวนมลูกผสม ลูกบรามันมาตัวหนึ่งนะครับนะ อยู่เทิงรถก็ได้ บัดนี้เพิ่นว่ามันผสมบ่ติดว่าซั่น ก็เลยขายให้นายฮ้อยเเม่งมา ก็เลยแล่นมาคอกงัวแชมป์ฟาร์มงัวนี่ครับเนี่ย มาเอางัวกลับไปครับ นายฮ้อยเเม่งเอาตัวผู้เพิ่นมาลงให้เพิ่น บัดนี้มันก็ทับงัวตัวนี้ เพิ่นว่าทับ มันทับบ่แล้ว บ่เลิกบ่แล้วครับ ทับแล้วทับอีกว่าซั่นเพิ่นว่า บัดนี้กับหมอจังหวะไปจั่งใดบุเนี่ย ไปว่ากระบอกอักเสบว่าซั่น นายฮ้อยเเม่งก็มาซื้อเพิ่นคืนครับ ซื้อคืนก็ราคาคุยกันครับพี่น้อง เจ้าของเพิ่นก็คุยบ่ยากดอก น้องแชมป์ฟาร์มงัวกับแม่เพิ่นก็คุยกันบ่ยาก ต่างคนต่างพากันหลุบอะครับ เพิ่นก็ซื้อมาแบบพ่องัว นายฮ้อยเเม่งก็ขายมาแบบพ่องัว ก็ซื้อกลับไปก็เป็นงัวเสียไป เพิ่นก็ทับงัวได้หลายตัวอยู่ดอก วันนี้มันก็ขาดทุนเป็นเรื่องธรรมดาแหละครับ มันต้องเอาไปรักษา หรือรักษาบ่หายก็ต้องไปตามสภาพมันแหละครับเนี่ย ก็ซอยเพิ่นซื้อไปครับ นายฮ้อยเเม่งก็ขาดทุนจักหน่อยหรือหลุบจักหน่อยก็ซ่างมัน ตัวนี้ก็เพิ่นก็ขาดคือกัน ต่างคนต่างขาดไปบ่ยากดอก เอาไว้อาศัยกันครับ ก็เคยมาซื้องัวตัวผู้เพิ่นแหน่ แล้วก็งัวที่ว่ามันผสมบ่ติดแหน่ เพิ่นก็แบ่งขายให้อยู่เรื่อยล่ะ น้องแชมป์ฟาร์มงัวครับ คุยง่ายครับ นิสัยดีพร้อม ทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นทั้งครอบครัวแหละครับเนี่ย ก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าตามเรื่องตามความจริงนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดก็คุยกันบ่ยากดอกครับเนี่ย ตกลงกันได้ก็เอากลับไปค่อยให้เพิ่นหาตัวใหม่มาอีก นายฮ้อยเเม่งก็ว่าบ่ต้องรอนายฮ้อยเเม่งก็ได้ คันมีผู้ใดเอามาลงให้ก็เอา คันมักเอาเขาก่อนก็ได้ดอก บางเทื่อมันสิมีงัวที่ว่าทับ เป็นงัวเป็นสัตว์เป็นหยัง มันสิกันรอนานว่าซั่น ฝูงนี้ก็แปะร้อยพุ้นเด้อครับพี่น้องเนี่ย เพิ่นว่าก็มักอยู่ เสียดายแท้เด้อว่าซั่น งัวตัวนี้ก็ได้ บ่แม่นงัวขี้ร้ายว่าซั่น มันก็เกิดได้หลายสาเหตุครับพี่น้อง บางเทื่อก็ย่างเหาะย่างหาต่อเฟียงแหน่ บางเทื่อก็ทับงัวหลาย บัดนี้มันทับซ้ำซากทับบ่แล้วว่าซั่น บางตัวมันก็ทับเทื่อสองเทื่อมันก็ย่างหนี ตัวนี้ทับหมดมื้อว่าซั่น เอาจนตัวแม่ยอมว่าซั่น มันไปกินเคียหยังทึกมาบุเนี่ย เบิ่งสิบ่เห็นว่าบวมแล้วครับพี่น้องเนี่ย มันคล้ายๆมันเปื่อยอยู่ทางในกระบอกมันนะ เดี๋ยวไปให้หมอมาฉีดยารักษาเบิ่ง รักษาเสร็จแล้วก็ไปสายขุนก็ไปว่ากันไปครับ คันมันหายแล้วก็ได้ ไปตามสภาพมัน สีมันงามแท้ครับเนี่ย ลำตุงลำตัวยาวดีแท้ พู้นน่ะกองขี้งัวเพิ่นบ่แม่นกองใหญ่เด้อครับ กองต่ำนี่ อันนั้นกองดินเพิ่น คันบ่อคันหยังเพิ่นบ่เนี่ย ถ่ายเบิ่งสิคือกองใหญ่ครับ อันนี้คันกองขี้งัวเพิ่นกอกขายคือกันนะครับเนี่ย บางๆก็มากอกครับ มีคนมาสั่งมาใส่ไฮ่ใส่นาอยู่ ได้ลูกละ 10 กว่าบาทก็ว่ากันไปครับ เพิ่นมาเอาฮอดคอก แล้วแต่ราคาครับ บางเทื่อก็ 18 บาท บางเทื่อก็ 17 บาท ขี้งัวก็พอได้ค่ากับข้าวค่าใช้จ่ายจักหน่อยอยู่ ดีกว่าอยู่ซื่อๆ เอาทิ้งไว้ก็บ่ได้อิหยังครับ งัวตัวใหญ่ๆ งัวเปรี้ยวจั่งซี้ก็ต้องไปเลาะมาขึ้นครับเนี่ย เอาขึ้น เอากลับไปตัวนี้ 38 แต้ม 38 คะแนนเด้อครับตัวเนี้ย ที่ว่าเอาเพิ่นกลับไปก็ได้ นายฮ้อยเเม่งก็มาลงเป็นพ่องัวไว้ก็ 43 แต้ม 43 คะแนนครับ เพิ่นก็ยอม เพิ่นบ่ได้ว่าดอก นายฮ้อยเเม่งก็ต้องไปหลุบอีกอะครับ ตัวนี้ก็ได้ เพิ่นก็ทับงัวได้หลายตัวอยู่ดอกครับ งัวข้างคอกเพิ่นพร้อม แล้วก็งัวเพิ่นพร้อม ทับงัวได้จัก 10 แม่อยู่มั้งครับ เพิ่นก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอก มันก็เป็นธรรมดา งัวมันเสียว่าซั่น คุยกันเข้าใจครับ นี่น้องแชมป์เพิ่นก็มายืนซอยอยู่ครับเนี่ย มาก็สิอยากแรงๆ นะครับนะ งัวนมลูกผสมงัวบรามันครับนะ เห็นหน้าแดนๆ อยู่ก็ได้ ตัวหั้นอยู่เทิงๆ หั้นก็ 20 กว่าคะแนน 20 แต้มครับ 22 แต้มครับ ตัวหั้นนะ งัวนมครับ ครับ นายฮ้อยเเม่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม ครับ สวัสดีครับ